สวัสดีก่อน โอเคไหม
เดี๋ยวไป
เอาหนึ่งนาทีก่อน
จะทำภาพหน้าจอให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาสวัสดีกับคุณผู้ฟังนะครับนะ ให้คุณผู้ฟังเขาว่ายังกับสถานีวิทยุเลย
โอ้ประมาณนั้น
อันนั้นอาดัมสเตชันนะครับ <laughs> อันนี้ Taweekit Live นะฮะสับสนหมดเลยทั้งจัดรายการสดทั้งไม่สดนะครับนะโอเคนะนี่ อ๋อเสียงกระดิ่งผมทำเป็นอย่างนั้น
เอามือจับไว้หน่อย
<laughs> เหรอ
มา เอาไปแล้วเหรอ โอเคนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับนี่ต้องขึ้นผู้ชมเลยนะครับเพราะว่าทำรายการเยอะแล้วเริ่มสับสนแล้วนะทั้งอดัมสเตชันอดัมเรดิโอ ทวีกิจวิดีโอก็มีทวีกิจไลฟ์ก็มีนะทวีกิจสปอร์ต ทวีกิจแอดโฆษณานะครับนะสับสนหมดแล้วตอนนี้นะ <laughs> กับสนุกสนุกสนุกแต่ก็มาเป็นตัวแทนน้องสายรุ้งนะฮะวันนี้น้องสายรุ้งเขาอยากหยุดพักผ่อนหนึ่งวันขอให้มีความสุขกับการหยุดพักผ่อนนะจ๊ะน้องสายรุ้งครับ <laughs> ที่ปองปรารถนาดีนะช่วงหลังเนี่ย <laughs> ช่วงบ่ายนะครับตามที่เรานัดกันไว้นะครับเดี๋ยวเราพี่บอยเราพี่วันแชร์ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับนะก็สินค้าที่อยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับพี่วันเห็นหมดไหม นะคือสินค้าที่ลดล้างสต็อกนะฮะลดล้างสต็อกเลยลดล้างสต็อกลด
มา
50% เลยนะครับ 50% นะฮะบางชิ้นบางอันลด 80 นะแต่วันนี้เราเอาเฉพาะสินค้าที่ลด 50% ก่อนลดล้างสต็อกเห็นป้ายที่อยู่ด้านหลังไหมครับนะมี รถกระหน่ำหั่นครึ่งราคา เอาครึ่งราคาได้พี่วันผมไปพิมพ์เขาว่าอะไรไม่รู้นะเมื่อตอนเช้าอ่ะ
อ๋อครับผม
แล้วก็ลด 50% นะครับแล้วก็จะมีตัวสินค้าที่เรามีอยู่คือ มีแค่นี้นะฮะมีแค่นี้ ลดล้างสต็อกมีแค่นี้นะครับแต่คุณลูกค้าที่ชมไลฟ์สดที่อยู่ทางบ้านนะครับวันนี้
โอ้นี่พัดลมไอเย็นพัดลมไอเย็น
เรา ลดล้างสต็อกพอลงมาเย็นก็มีนะ
พัดลมไอเย็นนะครับ
เดี๋ยวจะดูเป็น ชิ้นๆไปเป็นชิ้นๆหรือเป็นอันๆหรือเป็นอะไรก็เรียกอะไรเป็น
ครับ
ตัวไปหรือเป็นเครื่องอะไรประมาณนี้คือภาษาไทยผมดิ้นได้ตลอดนะ
เป็นตัว
ถ้าเป็นภาษาอังกฤษคำเดียวจบนะทีนี้ภาษาไทยก็จะยาวแล้วก็จะนานไปอีกนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะให้ท่านผู้รู้เกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์ไฟฟ้านะฮะนะ ให้ช่างเขามาแนะนำนะครับผมไม่ใช่ช่าง
ช่างไหน
ผมช่างเขาเพอ เดี๋ยวจะมีช่างมาแนะนำเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ลด 50% ตรงนี้ เป็นของดีมีคุณภาพนะครับมีคุณภาพแต่ช่วงนี้เราจัดรายการพิเศษลดล้างสต็อกนะครับลดล้างสต็อกเหลือ ลด 50% เลยเหลือสินค้าตัวละเท่าไหร่คุณลูกค้าลองมองราคาดูคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ ท่านผู้รู้มาแล้วนะครับเดี๋ยวท่านผู้รู้ทั้งสองท่านก็จะมา พูดเกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ลดล้างสต็อกคุณสมบัติเป็นยังไงทดสอบได้ไหมหรืออะไรยังไงนะครับบางทีก็จะเอาปลั๊กไฟอยู่ใกล้ๆแถวนี้ไหมพี่บอยมีไหม
โอเค มีครับมี
เอาปลั๊กไฟขึ้นมาแล้วจะทดสอบให้คุณลูกค้าดูนิดนึงอะไรที่ทดสอบได้ทดสอบเลยอะไรที่ทดสอบแล้วมันจะต้องใช้ปืนยิงอ่ะ ก็อย่าเพิ่งทดสอบนะครับนี่ก็ประมาณนี้นะครับ
ใช้อ๋อ
พี่บอยแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมรับโทรศัพท์แป๊บนึง
โอ้ย โอ้ยใช้ปืนเลยเหรอ
ฮัลโหลครับ
อ่ะบอย
ครับ
มาเริ่มจากตัวไหนก่อนครับสินค้า
บอยอยู่นี่ครับพี่บอยลูกค้าเมื่อกี้ไปยัง
ลดล้างสต็อกนะครับ
ไปแล้วครับอ๋อไปแล้วครับเจ๊ครับ
อ๋อครับผม
เดี๋ยวให้ พี่บอยทันไหมพี่บอยลองดูให้นิดนึง แต่ให้พี่บอยเดินไปดูนิดนึงโทรบอกเจ๊ที่หนึ่งนะครับผม ครับครับผมครับ
อ๋อ
พี่บอยเดินดูให้ทันไหม
อันนี้ตัวลูกค้าแป๊บหนึ่งนะครับนะ
บอยมีเบอร์โทรเจลี่ไหม
กับเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับอยู่ตรงที่หน้าแผนกฮาร์ดไลน์นะครับนะ ลดล้างสต็อกลดสุดๆเลยนะครับเดี๋ยวผมไปดูราคาให้พี่บอกเลยกัน
ครับ
โอเคนะครับแหมสินค้ามันต้อง
อ้าว
ล้างหน้าลงก่อน
ยินดีต้อนรับช่างนะฮะช่างมาเองนะครับวันนี้ เอาตัวไหนก่อนพี่วันเอาตัวไหนก่อน
ตัวไหนตัวไหนตัวไหนดี
เอาตัวบนสุดเลยอ่ะ
ตัวบนสุด
1,395เอาโชว์ให้ลูกค้าเห็นเลยจะ
จะกันไปเลยนะครับ
และจะ ที่จริงไอ้กระดิ่งเนี่ยก็น่าจะมีที่วางแล้วก็ <laughs> พี่วัน
อะไร
เอารุนแรงนะกระดิ่งวันนี้รุนแรง
โอ้ย
นี่ไงกระดิ่งโอเค
นี่
เก็บอุปกรณ์ไว้ก่อนนะครับวางบน อะไรก่อนก็ได้นะครับกระดิ่งเราก็รู้สึกจะพังไปแล้วนะครับน้องสายรุ้ง ไม่ <laughs> ได้พังหรอกอุปกรณ์หลุด
มันหลุด
อ่ะ1,395นะครับเดี๋ยวพี่วันจะทดสอบให้ด้วยปลั๊กไฟนะครับนะปลั๊กไฟ
นี่นะครับ สินค้านะครับเป็นเลื่อยฉลูนะครับ
คุณ
เลื่อยฉลูนะครับนะปกตินะครับราคาอยู่ที่ 3,999 บาทนะครับ ลดเหลือ 1,395 บาท ครับสำหรับช่างนะครับ
เดี๋ยว พี่วันจะเสียบไฟให้ดูนะครับ เอาไม่ทันใช่ไหมโอเคได้ครับผมครับ
มา นี่นะครับ ครับสินค้ายังคุณภาพดีนะครับนะเรามาลดล้างสต็อกกันวันนี้นะครับ ขับมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะครับ โอ้โห คุณภาพดีอยู่นะครับนะสำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการนะครับสำหรับนายช่างนะครับ
เก็บต้นก่อนไปดูกับเจ๊
ก็ลองแวะเข้าไปเลือกสรรหากันดูครับ 3,999 บาทนะครับลด 50% หรือว่า 70% หรือ 80% นะครับลดเยอะเลยเหลือ
เดี๋ยวเลย
1,395 บาท
จากราคาปกติเท่าไหร่นะ
นะครับ 3,999 บาทครับ
3,999 โอ้โห
ครับผม ลดเหลือ 1,395 บาทนะครับ
ครับ 3,000 กว่าบาทลดเหลือ
เหลื 1,395 บาท
มี
ที่นี่ที่เดียว
ที่ดีที่เดียวและมีกี่ชิ้น
ครับ ตัวเดียว
ตัวเดียวด้วย
ครับผมเฮ้ยมีหลายตัวหรือเปล่าเดี๋ยวผมดูก่อน
มีตัวเดียวด้วยมีตัวเดียวมีตัวเดียวจริงๆไอ้กล่องข้างล่างคืออะไร
อ๋อตัวเดียวนะครับ ข้างล่างเลยครับ
เครื่องมือช่างครับ
คือมือช่างแต่ว่ามันรุ่นเดียวกันไหม
อันนี้ไม่เกี่ยวกับตัวนี้ครับ
โอเคโอเคได้อ่ะมีตัวเดียวนะฮะตัวเดียวท่านใดมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับตัวเดียวนะครับ
มา ตัวเดียวนะครับ
ตามพี่วันไปเลยจ้ะ
มาครับตัวนี้นะครับตัวนี้
ได้นะ
กระดิ่งหาย
กระดิ่งหายนะฮะเดี๋ยวผมจะหาวิธีทำกระดิ่งให้มันได้ก่อนนะครับ มีตัวเดียวนะครับ
นะตัวเดียวตัวนี้นะครับเลื่อยวงเดือน นะครับนะปกตินะครับราคาอยู่ที่ 1,999 บาทนะครับ
รอเขาเรียกอะไรเลื่อยวงด่วนอุ้ยวง
เลื่อยวงเดือน วงเดือนพี่วงเดือน
เหรออ้าวเสียบไฟดู
มาผมทำการทดลองไฟให้ดูนะครับ
นะของจริงเลยนะครับ
อ๋อโอเคครับเจอทางแล้ว ไหนใครรู้ตัวว่าเหนียวมานี่เลย ดูนะครับ
โอ้โห อ้าว ของจริงนะครับของจริง
ครับสามารถใช้งานได้นะครับโอ้โห 1,999 บาทนะครับลดเหลือ
ดังแล้วดังแล้ว
999 บาทเท่านั้นเองนะครับ
999 บาทนะครับนี่อันนี้ลง
ครับจากราคาปกติ 1,999 บาทนะครับเราลดถูกกันเลยวันนี้นะครับนะสินค้าลดล้างสต็อกนะครับที่หน้าแผนกฮาร์ดไลน์ที่
ครับ อ๋อ
Taweekit Supercenter นะครับ
โอ้โห
1,999 บาทลดเหลือ 999 บาทนะครับสำหรับเลื่อยวงเดือน
เห็นไหม เลื่อยวงเดือน
นะครับนะ
ลองแล้วลองแล้ว
คุณภาพดีอยู่เลย
มีใครสนใจทักทายกันมาเลยครับทักทายกันมา
สนใจไหมครับ
เพื่อจันเจ้าครับ
ทางอินหาเรือจันเจ้าอีกแล้ว <laughs> เมื่อกี้วงเดือนในนี้จันเจ้าอีกแล้วโอ้ยสับสนนะนี่
นะ
เราจะไปอยู่ข้างหน้าดิเอ้พี่ปลั๊กไฟมาใกล้ๆแถวนี้ได้ไหมพี่บอย
ข้างหน้าดีไหม
พี่เราก็ถอดตัวนี้ออกมานะลากมาพี่ลากมาได้
อ๋อ
อ๋อลากมาแล้ว
ครับ
ลากมาก่อนลากมาก่อนนะครับลากมาก่อนเรามาอยู่ข้างหน้ามาอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าจ๊ะเอ๋
ไม่ใช่อย่างนี้เหรอโอเค
<laughs> ความสุขจ๊ะเอ๋กับลูกค้า <laughs> ความสุขผมความสุขผม อันนี้ <laughs> เจมส์บอนด์
บล็อกลมครับบล็อกลม
บล็อกลมนะครับตัวนี้
<laughs> บล็อกลม โอ้โห
ใช้ครับเสียบตัวนี้ไม่ได้พี่
ตัวนี้คงจะทดลองให้ไม่ได้เนาะ
ต้องใช้ ปั๊มลมครับ
อ๋อเราต้องไปปั๊มลมนะครับ
ปั๊มลม เอาพี่บอยมาใกล้ๆตรงนี้
บล็อก
เดี๋ยวค่อยเสริมเดี๋ยวค่อยเสริม
3/4 นิ้วนะครับตัวนี้นะครับบล็อก
เดี๋ยวค่อยเสริม
3/4 นิ้วนะครับปกติ 3,999 บาทนะครับวันนี้ตัวนี้ตัวเดียว นะราคาพิเศษเลยเหลือ 1,900 ใช่ไหม1,999 บาทนะครับ
ถูกมากครับถูกมาก
3,999 ลดเหลือ 1,999 บาทนะครับผมก็ว่ามันหนักอยู่นะ
หนัก
มีตัวเดียวใช่ไหม
เนาะ ต้อง
มีตัวเดียวครับตัวเดียวหมดแล้วหมดเลยครับผม
ให้โอ้โห ผมว่าต้องให้ป้อมมาถือดีกว่าไหมโอ้โหนี่ครับสำหรับช่างนะครับปะยางหรือว่าอะไรเนาะถอดล้
ถอดล้อถอดล้อ
อนะครับถอดล้อ รถ10 ล้อก็ได้นะครับเพราะว่ามีบล็อกตัวแถมด้วย นะมีเบอร์ใหญ่นะครับนี่เบอร์อะไร ตาไม่ค่อยดีนะครับ
เอาไป
อ๋อ
ใกล้ๆก็ได้ป๊
ตัวนี้เบอร์38ครับบล็อก38นะครับบล็อก 38มีแถมนะครับมีแถม
ไม่ลูกค้าเห็นเลย
นี่ตามไซส์เลยนะครับบล็อกนะ1 2 3 4 5 6มี6ตัวนะครับบล็อกที่แถมนะครับ6ตัวจากราคา 3,999 บาทนะครับลดเหลือ 1,999 บาทนะครับสำหรับ อะไรนะ บล็อกนะครับบล็อกไงบล็อกถอดบล็อกถอดน็อตน็อตขันน็อตน็อตประมาณนี้นะครับนะ
บล็อกลมบล็อกลม
อุ้ย เรามาเจอกันกับตัวนี้นะครับ เอาไปกี่ตัวแล้ว2 3แล้วเนาะ มา อันนี้ต้มไม่ได้เด้อ นะครับเจอกับกบนะครับกบสายไม้นะครับ
ไฟฟ้า
กบไฟฟ้านะครับกบไฟฟ้านะผมจะทดลองให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็ราคาปกตินะครับ 1,999 บาทนะครับโอ้โหลดตั้ง1,000เลยนะเหลือแค่999 บาทนะครับสำหรับกบ
ฟังเสียงนะครับฟังเสียงนะครับ
ฟังเสียงด้วยนะครับ
โอ้เสียงนิ่มมากเลยครับ
เสียงแน่นครับแน่นแน่นครับสินค้าคุณภาพเลยเรานำมาจากรายการลดล้างสต็อกในวันนี้นะครับสำหรับช่างนะครับหรือว่าคุณลูกค้าที่อยู่ทางบ้านนะครับมีญาติเป็นช่างนะครับ ก็แนะนำเข้ามาเลือกซื้อเลือกหานะครับ นี่ตัวเดียวนะครับกบตัวนี้ กบหน้า3นะครับกบหน้า3นะครับหน้า3ครับทำงานที่บ้านนะครับถือว่าจะไปรับจ้างตรงไหน ก็ได้นะครับแต่ว่าเราทำงานตัวเองนะครับนี่ สบายสะดวกสบายนะครับมีของเป็นของตัวเองนะครับสำหรับช่างนะครับนะ ทำงานสะดวกเลยนะครับ โอเคนะครับนะ แบบเขาจริงเลยนะเสียงนะ มา นะครับ 1,999 บาทนะครับลดเหลือเพียงแค่999 บาทนะครับอยู่กันตรงนี้นะครับที่ Taweekit Supercenter นะครับนำเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับมาลดราคาพิเศษพิเศษนะครับ โอ้โห
โอ้โห
กาบินไปแล้ว กาบินไปแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เลื่อยฉลูเช่นกันนะครับนะตัวเล็กกว่าตัวนั้นนิดนึงนะครับนะตัวนี้เลื่อยฉลูนะครับนะปกติ นะครับ 1,699 บาทเรานำมาลดพิเศษพิเศษเหลือเพียงแค่849 บาทนะครับนะตัวนี้น่าจะมี2ตัวเนาะ2 1
ที่สาม
มี3ตัวครับมี3ตัวสำหรับเลื่อยฉลูตัวนี้นะครับสำหรับงานช่างนะครับตัดไม้อัดนะครับนะตัดไม้อัดตัดกระดานไม้กระดานต่างๆนะครับสามารถใช้ได้นะครับ ไม่มีอะไรแถมเลย
ยี่ห้ออะไร
ไม่มีครับ
พี่อ่านให้ผมหน่อยวะอนาต้าหรือเปล่า
เออประมาณ
อนาต้าเนาะ
ยี่ห้อดีนะยี่ห้อดีดูกล่องด้วยดูกล่องด้วยเออดูกล่อง
ดูกล่องดูกล่องดูกล่อง
ให้ลูกค้าดูกล่องด้วยจ้า
ครับไฟ600 วัตต์นะครับไฟ600 วัตต์นะครับ มาที่ตัวนี้นะครับผมจะว่ากบ
ไม่ครับรถถังครับผม
ไม่จะว่ากบไฟฟ้าก็ไม่ใช่อันนี้รถถังใช่ไหม
รถถังครับเครื่องขัดครับผม
โอ้อันนี้เครื่องขัดทรายนะครับ
จะถูกก็ถูกโพดถูกใช่ไหม
นี่ นะครับเครื่องขัดทราย นะครับนะ อันนี้ก็ลดราคาพิเศษสุดๆกันเลยนะครับกับสินค้าใช้ไฟฟ้าที่นำแผงห้าลายตรงนี้นะครับจากราคาปกตินะครับนะ 3,579 บาทนะครับ 3,579 บาทนะครับลดเหลือ 1,789 บาทนะครับลดเหลือ 1,789 บาทนะครับตรงนี้เลยนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการงานช่างนะครับ งานอลังการเลยเขาติดยังไงวะ อะไรมาติด
ทำอะไรดูก็หาวิธีอ๋อ
อ๋อโอเค นะครับจัดรายการพิเศษพิเศษเลยนะครับ
เสียงดังดีด้วย
เรายังไม่ลองให้ลูกค้าดูเนาะ
ต้นไหนนี่นะ
ครับผม
ยังจะลองอีกเลย
ลองครับ
อุ้ยลองไงเนี่ยใหญ่ขนาดนั้น ทดสอบดูทดสอบดู
เอาแล้วใครหน้ามีสิวมาเลยนะครับแล้วผมจะทำให้เรียบตอนนี้เลย นี่ครับ
โอ้ เลื่อยของจริงเลยนะครับ
โอ้เย็นเดี๋ยวที่ไหน เย็นครับเย็น
นะครับปรับดูหมุนหมุนนะครับมันจะออกแล้วครับหมุน
หมุนหมุนหมุน
กระดาษทรายมันจะเลื่อนออก หมุนให้มันเข้าไปคืนหมุนไม่ใช่ไม่ใช่
หมุนเข้าไปคืน
มันจะไม่เข้าไปคืน
โอเคนะครับนะ
อ๋อ
เอาปลั๊กหาย
จ้า โอเค
น้องบอยทำแล้ว
นี่ กระดาษทรายนะที่เห็นตรงนี้คือกระดาษทรายนะครับ
อ๋อ ครับกระดาษทราย
เอาไว้ขัดพื้นผิวทุกๆอย่างนะฮะม
อ๋อี
ออกมีเข้าได้โอ้ใช้ได้เลยโอ
ครับเข้าออ้กนะครับเข้าออก
ครับ
เอ
ครับนี่
ต้องปรับตัวนี้
ราคาเท่าไหร่นะ อ้าวราคาหาย
ราคาครับปกติ 3,579 บาทลดเหลือ
โอ้
1,789 บาทนะครับ
1,189 บาท
1,789 บาทมีกี่เครื่อง
เครื่องเดียว
มีเครื่องเดียวนะครับโอ
เครื่องเดียวเครื่องเดียวเค้รื่องเดียว
มีเครื่องเดียวด้วยโอเคนะครับ
ตรงนี้ก็ เลื่อยฉลูเหมือนกันนะครับอันนี้เหมือน เป็นพลาสติกเนื้อหุ้มแน่นเนาะครับหุ้มแน่นนะครับตัวนี้โอ้ดีนะนี่ อ่ะนะครับตัวนี้อันนี้ปรับอะไรนี่ ปรับขึ้นปรับลงหรือเปล่านะผมก็ไม่มั่นใจนะครับ ตัวนี้ปกตินะครับ 1,690 นะครับ 1,699 บาทนะครับลดเหลือ 849 บาทนะครับสำหรับเลื่อยฉลูนะครับนะนำมาลดล้างสต็อกในวันนี้นะครับ นี่สินค้าในรายการนี้นะครับจับมาล้างสต็อกทั้งหมดเลยนะครับสำหรับช่างนะครับหรือว่าญาติ คุณลูกค้ามีญาติเป็นช่างนะครับก็แนะนำมาที่นี่นะครับนะมาลองซื้อไปเลือกใช้ดูนะครับ สินค้าคุณภาพนะครับเรานำมาจัดลดล้างสต็อกนะครับในช่วงนะครับครึ่งปีครึ่งราคามันผ่านมาแล้วเนาะแต่เรามาย้อนหลังนะครับนะย้อนหลังครึ่งปีครึ่งราคาที่ห้างทวีกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์นะครับก็แวะเข้ามาเลือกซื้อและหากันดูนะครับอันนี้กาเอาพี่บอยจัดการเลย
เอาอะไรครับ
อ๋อพี่ไม่ถนัดในกา อันนี้กาขาวนะครับไม่ใช่กาดำนะครับ นะนี่กาขาว
พ่นสีรถยนต์พ่นสีเฟอร์นิเจอร์ได้หมด่
พ นสีรถยนต์พ่นสีเฟอร์นิเจอร์นะครับเอาลงมาเลยลูกค้าไปก่อนนะครับสำหรับกาตัวนี้นะครับ นะเราจะใช้กับไฟฟ้าก็ไม่ได้เนาะ ต้องใส่กับปั๊มลมนะครับ
ครับผม
<laughs> นี่กานะครับนี่กาอยู่ไหนเอ่ย กาพ่นสีนะครับปกติ 999 บาทนะครับลดเหลือแค่ลดลงมาเหลือมาแค่ 499 บาทนะครับสำหรับกาพ่นสีตัวนี้นะครับกาขาวนะครับไม่ใช่กาดำนะครับดูดีๆนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่รับชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้านนะครับแวะเวียนเข้ามาซื้อหากันเลยนะครับนะ กาด่าที่เห็นว่ากาขาวอยู่ <laughs> มาครับมา โอ้ยป๊อปจะตบทั้งจับทั้งตบก็ไม่ได้ครับเสียงกระดิ่งหาย
ครับผม ครับ
มาดูข้างหน้านะครับ เอาเครื่องใช้ไฟฟ้าก่อนเนาะแล้วเราค่อยไปเครื่องนอนนะครับ พัดลมไอเย็นนะครับครูนะครับนะ ครูบวกด้วยนะครับตัวนี้ double นะครับ double เดี๋ยวราคาเขาวะ
นะครับราคาปกติ
อ๋อราคาปกตินะครับ 3,999 บาทนะครับตัวนี้สีส้มนะครับนะพัดลมไอเย็นนะครับสามารถปรับอุณหภูมิได้นะครับตามที่ต้องการนะครับนะ อันนี้มีเจลแถมเนาะ
มีครับมี
มีเจลแถมสองกระป๋องนะครับสองกระปุกนะครับมีเจลแถม2กระปุกนะครับปกติราคา 3,999 บาทลดเหลือ 1,999 บาทนะครับนะคุณลูกค้าอากาศมันแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นฝนหรือหนาวหรือร้อนก็ต้องเปิดพัดลมอยู่ดีนะครับเอาตัวนี้ไปใช้เลยนะครับมันกระจายความเย็นได้ถึงประมาณ 2-3 เมตรนะครับ 2-3 เมตรนะครับกับพัดลมไอเย็นตัวนี้ที่อยู่ในห้องนะครับนะกระจายความเย็นจะมีไอเย็นเข้ามาสู่ร่างกายที่คุณลูกค้าที่เปิดนะครับ 3,999 บาทนะครับลดเหลือ 1,999 บาทสำหรับพัดลมไอเย็นตัวนี้นะครับ นะต่อมาอีกตัวหนึ่งนะครับนี่ ตัวนี้เลยนี่ก็ครูเหมือนกันนะครับของ คาชิวะประมาณนั้นไหม ของบริษัท JP เนาะ
ครับผม
ของ JP นะครับจากราคาปกตินะครับ
เหมือนกันครับ
1,339 บาทเชิญเลยครับลูกค้าเชิญเลยครับ
ไปแล้วครับ
1,339 บาทนะครับลดเหลือ 1,699 มาแล้วพี่พี่นิคมมาจองแล้วเอาตัวไหนดีนะพี่นิคมจองแล้วตัวหนึ่ง เอาเรียนเชิญเลยครับสำหรับคุณลูกค้านะครับที่เรามองหาเครื่อง พัดลมไอเย็นนะครับนะเรามาลดล้างสต็อกนะครับลดสุดๆกันเลยนะครับ 3,399 บาทลดเหลือ 1,699 บาทนะครับโอ้โหสุดๆเลยนะครับลดสุดๆกันเลยกับลดล้างสต็อกในครั้งนี้นะครับที่ห้าง Taweekit Supercenter นะครับมากันตรงนี้อีกเครื่องนึงนะครับสีสวยสดใสเลยเนาะฟ้าผสมชมพูนะครับนะหญิงก็ได้ชายก็ดีนะครับ เครื่องนี้นะแบบสไตล์นะครับฟรีสไตล์เลย
เหมือนมือกล้องเลยครับ
<laughs> มาเดี๋ยวโอ้เหมือนมือกล้องเลยใช่ไหมมีการเซลมือกล้องอีกไม่ใช่มือกล้องบอกพ่อบอกไม่ใช่แล้วอ่ะตัวนะครับตัวนี้ราคาปกติ 2,999 บาทนะครับเรามาลดพิเศษกันอยู่ตรงนี้นะครับนะ 1,499 บาทนะครับลดถึง 50% เลยนะครับตัวนี้เรามาจัดรายการพิเศษนะครับเอาแพนเครื่องใช้ไฟฟ้าให้คุณลูกค้าหน่อยพี่ไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยว่าใครคอมเมนต์อะไรมาไหมเอาป๊อปดูก่อนใกล้ๆจับไปเลย เดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์คุณลูกค้าก่อนนะครับมีเข้ามาให้บอยดูให้หน่อย ตาที่หายหมด มีมาไหมดูคอมเมนต์ไหมหรือว่าไม่มีเลย หรือว่ามีคนดูไหมว่างั้นเถอะ บล็อกกลมเท่าไหร่ครับบล็อกกลมตัวนี้ใช่ไหม
บล็อกลมบล็อกลม
โอ้บล็อกลมบล็อกลม บล็อกลมเท่าไหร่ครับสำหรับคุณเคนบัวพูดนะครับ 1,999 บาทนะครับนะ1,999 บาทนะครับ 1,999 บาท ครับผม เดี๋ยวต่อมือกลาง
ผมไม่เห็นมีอะไรขึ้น
ฮะ
เน็ตกลางแค่ไม่เห็นมีอะไรขึ้น
โอเคนะครับ1,999 บาทนะครับเอาเข้าไปยก2นิ้วขึ้นมาทำไมวะ <laughs> มันขึ้นมาได้ไง <laughs> ครับผม คุณเคนบัวพูดสนใจไหมครับสนใจก็ F เข้ามาเลยนะครับ F เข้ามาเลยหรือว่าจะยังไงยังไงค่อยติดต่อมาทางเพจอีกทีนะครับหรือว่าเข้ามาทางเพจ Taweekit Supercenter นะครับ add มาเลย add มาเลยนะครับนะว่าจะรับบล็อกตัวนี้ไหมนะครับ นะ บล็อก 1,999 บาทนะครับสำหรับคุณเคนบัวพุทธนะครับที่ คอมเมนต์กันเข้ามานะครับว่าเท่าไหร่เท่าไหร่ตัวนี้นะครับ สามารถใช้งานได้ดีเลยนะครับจะสาธิตก็ไม่มี อยู่ที่นั่นมีไหม
มีพี่แต่ว่าต้องเสียบลมก่อน
เราต้องเสียบลงก่อนเนาะ
เมื่อวานสาธิตไปแล้วยิงอย่างแรงเลย
อ๋อเมื่อวานสาธิตไปแล้วนะครับแต่วันนี้มาแต่เฉลิมพลนะครับ
ครับผม
เมื่อวานสาธิตไปแล้ว <laughs> วันนี้เฉลิมพลมา คนละอย่างกันเลยเอา ลองดูนะครับสำหรับคุณลูกค้านะครับที่ดูไลฟ์สดหรือว่าจะดูย้อนหลังนะครับนะชอบสินค้าตัวไหนก็ ลองแวะเข้าเลือกดูนะครับหรือว่าจะ add มานะครับหรือว่าจะ F มาเลยที่ทางเพจ Taweekit Supercenter นะครับก็เรียนเชิญนะครับนะกับสินค้าลดล้างสต็อกกันตรงนี้นะครับมาเครื่องใช้ไฟฟ้าตรงนี้เอาพักไว้ก่อนนะครับมาดูตรงนี้ก่อนเลยกับ เครื่องนอนนะครับผ้านวมก็มาลดราคาพิเศษเช่นกันนะครับไม่ว่าหนาวว่าร้อนหรือว่าไงเราก็ซื้อไว้ก่อนนะถึงเวลาหนาวแล้วมันจะ ทำให้เราไม่สบายนะครับต้องมีผ้านวมห่มหรือว่าหน้าร้อนก็ห่มนะครับเพราะว่าห่มแล้วเปิดพัดลมใช่ไหมก็ประจำเลย
ครับผม เรื่องไฟครับ
เป็นเรื่องปกติ ไม่ว่าหน้าหนาวแค่ไหนก็ห่มผ้าห่มก็ต้องเปิดพัดลม
ครับผม ครับผม
โอ้โหใช่ครับเรื่องปกตินะครับ เรียกว่าแฟนดูราคาตรงนี้ก่อนลด 50% เช่นกันนะครับตรงนี้กับผ้านวมนะครับลด 50% นะครับ
เพื่อนหันนี่หน่อย มันแคบ
อ๋อไม่แคร์ไม่แคร์เลยพี่หันให้
ครับผม
มาเอาให้เต็มๆเลยเอาแพ้ดูนะครับราคานะครับ ใช้ผ้านวมตัวไหนนะครับแอดกันเข้ามาเลย นะครับ นี่ครับไม่มีใครพูดอะไรเหรอดูเฉยๆนะ
ครับผม
โอ้โห มา นะครับแต่พนวมคัตตอนนะครับ6 ฟุตนะครับปกติ 1,600 เฮ้ยพันไม่ใช่169 บาทโหเป็นพันได้ไง169 บาทลดเหลือ89 บาทนะครับตัวไหนเอ่ย
ตัวข้างหน้า
ตัวข้างหน้าตัวข้างหน้าโอ้ตัวข้างหน้านะครับ ตัวข้างหน้าตัวนี้เลย อ๋อนี่นะครับ นี่ เป็นผ้า6 ฟุต 6 ฟุตนะครับ6 ฟุต นะครับ6 ฟุตนะครับนะ จาก169 บาทนะครับลดเหลือ89 บาทนะครับนี่กี่ผืน1 2 3 3ผืนนะครับนะสำหรับราคา89 บาทนะครับ มี3ผืนนะครับนะเอามาลดราคาพิเศษล้างสต็อกกันอยู่ตรงนี้นะครับ นี่3ผืนนี้เลยนะครับผืนละ89 บาทนะครับสนใจก็ แอปเข้ามานะครับหรือว่าจะ เข้ามา ซื้อด้วยตัวเองนะครับ ตัวนี้นะครับ99 บาท นะครับนะ70 คูณ 80นะครับ70 คูณ 80 นิ้วนะครับตัวนี้ นะ จากราคา199 บาทนะครับลดเหลือ99 บาทนะครับลดเหลือ99 บาทนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อะไรแบบๆนี่นะครับตรงนี้เลยนะ99 บาทตัวนี้ก็99 บาทนะครับมีลายการ์ตูนด้วยนะครับสำหรับผ้านวม นะครับนะผ้านวมอันนี้ ลาย ปกติและลายเรียบเนาะ อันนี้ก็ลายการ์ตูนนะครับ99 บาทนะครับสำหรับคุณลูกค้า อันนี้ล่ะ ครับผม99 บาทนะครับจากผ้านวมนะครับ ราคา199ลดเหลือ99 บาทเท่านั้นเองนะครับตัวนี้นะครับนะ
359
ผ้านวมนะครับ
ราคา
จากราคาปกติ490 บาท
400
ครับผมลดเหลือ249 บาทนะครับ249 บาทนะครับนี่ผ้ารวมผ้านวมของแสงทวีนะครับแสงทวีโคราชเราเอง <laughs> นี่มาตรฐานเลยนะครับ นะผ้านวมลิซ่านะครับลิซ่าแสงทวีปกติ490 บาทนะครับลดเหลือ249 บาทนะครับมา มีอะไรอีกพี่บอย เห็นไหม อ้าว ผ้าพิมพ์ลายนะครับ ใช่ไหม ครับผม
เฮ้ยเนี่ย
6 ฟุตนะครับพิมพ์ลายนะครับตัวนี้เลยตัวนี้เลย6
อยู่ตุกเลยครับ
ฟุตพิมพ์ลายปกติ399 บาทนะครับลดเหลือ199นะครับ199 บาทนะครับนะซื้อเป็นของขวัญซื้อเป็นของขวัญก็แวะมาเลือกซื้อดูนะครับที่
แล้วครับ
หน้าแผนกฮาลาตรงนี้โอ้ราคาเดียวกันหมดเลยครับตรงนี้นะครับไม่รู้พี่ผมไปไหน
ที่อยู่ตรงนั้น
แล้วใครจะมาฝีงานให้ <laughs> นะครับอยู่กันตรงนี้นะครับ ชุดนวมลดไหมคะ ชุดนวม ตัวไหนเนาะ ชุดนวมนะครับจะมีแต่ตรงนี้นะครับเป็นแบบเป็นนวมผืนหนึ่งเนาะเป็นนวมผืนเดียวครับแต่เป็นชุดเรายังไม่ได้ลดนะครับนะต้องรออีก ช่วงหน้ามีอะไรนะครับช่วงนี้เรานำสินค้าที่ลดล้างสต็อกกันอยู่นะครับนะสำหรับชุดนวมเราจะดูอีกทีนะครับว่าจะลดวันไหนยังไงยังไงนะครับ สำหรับคุณลูกค้าที่คอมเมนต์กันเข้ามาก็ขอขอบพระคุณนะครับที่ติดตามรับชมไลฟ์สด Taweekit Supercenter อยู่ตอนนี้นะครับ เราที่บอกไปพูดอะไรอยู่โน่นมานี่ เอานะครับสำหรับช่วงนี้ เราไลฟ์สดจะ30 นาทีแล้วเนาะ
ครับผม
ครับเดี๋ยวต้องรอพี่ปอมาทีมงานก่อนมาดูกันตรงนี้นะครับสำหรับคุณลูกค้าหรือว่า ที่สนใจเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ เราก็ยังตบท้ายกันอยู่ตรงนี้นะครับท้ายสุดอยู่ตรงนี้นะครับ กับเครื่องใช้ไฟฟ้าลดล้างสต็อกกันอยู่นะครับ มา สนใจก็ลองแวะเข้ามาดูนะครับที่ห้าง Taweekit Supercenter นะครับบุรีรัมย์ของเรานี่เองนะครับนะห้างของถิ่นไทยคนไทยทำเองนะครับนะมีสินค้า เยอะมากมายนะครับไว้บริการสำหรับคุณลูกค้านะครับ อยู่กันตรงนี้นะครับว่าจะเป็นแผนกฮาร์ดไลน์นะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับนะ เครื่องใช้ไฟฟ้าเราก็มีนะครับในส่วนของแผนกโดยตรงเลยนะครับพัดลมเตารีดหม้อหุงข้าวนะครับกระทะไฟฟ้ามีทุกอย่างให้ดูนะครับ
กี่นาทีแล้วเนี่ย
สำหรับตัวนี้คือสินค้าที่เราจะลดล้างสต็อกในวันนี้และต่อไปนะครับ มาแล้วครับพี่เขามาแล้ว
ฮัลโหลโอเค
โอเค
today
ผมแห่หมดแล้วพี่ผมแห่หมดแล้ว
<laughs> อะไรนะเมื่อกี้พูดถึงอะไรนะ
แห่ อ๋อ
วันนี้วันเดียวหรือว่าไง
เราจะขาย
จนหมดครับผม
จนกว่าจะหมด
สินค้าจะหมด
ลดจนกว่าจะหมด
จนกว่าจะหมดลดล้างสต็อกจนกว่าจะหมดนะครับนะอันนี้หมด ก็ไม่มีอันอื่นแทนแล้วนะหมดแล้วหมดเลยนะฮะเอาลองแพนมาใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะ
ครับ
หมดแล้วหมดเลยหมดแล้วหมดเลยไม่มีอย่างละอันเนาะ
ใช่
อย่างละอันอย่างละอันแค่นั้นเองนะคุณลูกค้าที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับชมอยู่ทางบ้านก็
อ๋ออยู่ชั้น2 เหรอครับ
นะเรียนเชิญนะครับทักทายมาทาง inbox ได้หรือท่านใดที่ส่งข่าวต่อๆจะมาดูที่ห้างทวีกิจได้เลยนะครับอยู่หน้าแผนก
อันนี้มา2 ปี KPN ครับผม
ฮอตไลน์นะฮะแผนกฮอตไลน์เดินตรงมาจากประชาสัมพันธ์นะครับนะเดินตรงมาจากประชาสัมพันธ์
อ๋ออยู่ตรงแถวโทรศัพท์ครับขายโทรศัพท์แล้วก็ดู
นะอยู่ทางขวามือที่ฮอตไลน์ที่มีพัดลมเยอะๆนะฮะต่อจากพัดลมเยอะๆก็จะมาเจอลดล้างสต็อกลดกระหน่ำหั่นครึ่งราคา
ครับผมอยู่ข้างร้านคอมโมบายครับขึ้นไปเลย
50% นะครับนะมีบอกเลยว่าราคาเต็มเท่าไหร่ราคาที่เราลดลงมาแล้วเหลือเท่าไหร่นะครับนี่บริเวณนี้นะครับเนี่ยนะอุปกรณ์ทั้งหลายทุกอย่างนะครับก็ขอบคุณพี่วันพี่บอยนะฮะที่แนะนำอุปกรณ์เกี่ยวกับช่างทั้งหมดนะฮะสองคนนี้เขาเป็นช่างมาก่อนนะฮะผมก็ช่างว่าเถอะตลอดแล้วนะครับ ช่างเขาแล้วเขาพี่ ชื่ออะไรวะชื่อ ก๊อฟใช่ไหม
ป๊อปป๊อปป๊อป
ป๊อปใช่ไหมที่ถือกล้องให้วันนี้แมวคนถือกล้องนี่มือนิ่งมากเลยนะ
นิ่งนิ่งนิ่ง
ต้องคนหนุ่มแรงเยอะถือกล้องแล้วมือจะนิ่ม
นี่ นี่เมีย
แต่คนเราเนี่ยโอ้โห
เมียเยอะ
เอาเหรอแต่คนเราเนี่ยดูสิถือกล้องไม่ไหวเลยมือสั่น
ไม่
โอ้ไม่ไหวครับไม่ไหวครับ
จริงๆตอนเช้านี่พี่วันก็ถือกล้องเห็นไหมโอ้ยมือสั่นไม่รู้เป็นอะไรกาแฟก็ไม่ถึงหรือเปล่าโอเคนะคุณลูกค้ามีลดล้างสต็อกโบเรนนี้นะครับหนังเครื่องใช้ไฟฟ้าอันนี้แนะนำแล้วใช่ไหม
ครับผม ใช่ใช่ ครับผมครับ
โอเค โอเคอันนี้มีสำรองอยู่อย่างละตัว2ตัวแค่นั้นแหละพอได้อยู่แล้วก็ เครื่องนอน
มีแค่นี้เลยครับ
ก็ราคาเท่าไหร่บ้าง8999 199 249นะครับเครื่องนอนลดราคาพิเศษเลยผมโพสต์ลงไปใน Facebook ของทวีกิจแล้วนะครับโพสต์ลงไปใน Taweekit Supercenter ในเพจของทวีกิจเรียบร้อยแล้วคุณลูกค้าวงกลมแล้วก็ทักทายกันมาได้เลยนะครับนะ เขาเรียกว่าแคปหน้าจอหรือ save รูปไว้แล้วก็กลมๆมาได้ว่าอยากดูตัวนี้อยากดูลายนี้ลายนี้ลายนี้เดี๋ยวพี่วันก็จะถ่ายรูปส่งให้ดูแอดมินทั้งหลายที่ตอบก็จะส่งให้คุณลูกค้าได้ดูอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้โอเคเจอกันที่แผนกฮันไลน์จบบริบูรณ์แล้วจริงๆเราตอนบ่ายเรามีคิวของวีแลนนะ วีแลน <laughs> แต่วีแลนจัดของเสร็จยังไม่รู้นะวีแลนเขาบอกเขาจัดของก่อนแล้วค่อยไปไลฟ์สดของวีแลนนะครับก็เลยมาเป็นลดล้างสต็อกของแผนกเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็เครื่องนอนก่อนนะครับโอเควันนี้ขอบคุณ พี่วันพี่บอยโอเคแพนกล้องให้เห็นหน้าหน่อยนี่พี่บอยก็ไม่ค่อยเปิดหน้าเท่าไหร่พี่วันนะฮะต่อไปก็จะเจอสองคนนี้ตลอดแล้ว สลับปรับเปลี่ยนกันแผนกไหนแผนกมัน <laughs> โอเคนะตอน4 โมงเย็นเจอกับน้องอะไรนะ
ครับผม น้อง
น้อง
ปูเปรี้ยว
ปูเปรี้ยวน้องเปรี้ยวเฉยๆไม่ใช่ปู
โอ้เหรอ ปูใช่อ๋อเปรี้ยวกับปู
น้องเปรี้ยวนะฮะกับผงซักฟอกราคาถูกนะครับช่วงเย็นนี้นะฮะจะเจอกันที่แผนกซูเปอร์นะครับเดี๋ยวพี่วันจะถือกล้องตาม น้องเปรี้ยวไป ตามน้องเปรี้ยวไปเต็มที่เลยนะครับนะก็เรียนเชิญนะคุณลูกค้าที่ชมไลฟ์สดแผนกซูเปอร์เย็นนี้น้องเปรี้ยวมาเจอกับคุณลูกค้าอีกเช่นเดิมนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามชมไลฟ์สดในวันนี้
สวัสดีครับ
นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เนี่ย